เฮ้ย ทำไมฉันถึงล้มลง เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อกี้ฉันกระโดดไม่ถูกต้อง ช่างมัน ฉันพอขึ้นมาก็กระโดดสีน้ำเงิน <laughs> มันผ่านมาง่ายนะ ไปกันเถอะ ไปทะลุด่านด้านล่างต่อไป โอ้ นี่กระโดดตึกอาคาร แย่แล้ว ระยะทางที่นี่มันไกลไปหน่อยอะ เอาละเอาละ ฉันผิดพลาดไปหน่อยค่ะ ฉันล้มลงไปแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฉันเก่งที่สุดแล้วนะ ถ้าทำไม่ได้สักครั้ง ก็จะทำอีกครั้ง ถ้าทำได้อีกสองสามครั้ง มันก็จะสำเร็จค่ะ มาดูกันหน่อยว่าฉันกระโดดแล้วทะลุผ่านได้สำเร็จไหมอะเนี่ย ทำไงดีทีหลัง เฮ้ย มีเส้นทางที่มองไม่เห็น อันนี้ง่ายนะ สามารถผ่านมาได้ตรงๆค่ะ